แต่จริงๆมันไม่ตายดีนะ
นี่ลูกมันออกมานิด
ครับเป็นดอกล้วนๆเลยครับขาว
นี่ครับลูกมันนะเห็นนะลูกใหญ่ไหมเนี่ยลูกใหญ่เนี่ยครับผมลูกบวย
ๆอ๋อมีลูกติดมาผลหนึ่งนะ
ลูกบวย นี่ครับ บริเวณที่พักนะครับ เป็นห้องพักเป็นหลังๆนะครับ ติดกับสวนสัตว์กวางดาวนะครับนั่นครับ กวางดาวนะเห็นหรือยังครับ
ครับก็คือห้องพักหลังนี้นะที่พวกเราพักกันครับ นะฮะก็บรรยากาศดีมากครับเช้าๆก็ลมพัดเย็นๆเลยครับ ด้านหลังก็จะเห็นกวางดาวนะฮะ อยู่หลายตัวครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู
มองไปไกลๆนะครับ ด้านหลังจะเห็นเป็นป้ายดอยแม่สลองซึ่งเป็นที่พักของผม และบริเวณตรงนั้นจะเป็นจุดเลี้ยงสัตว์ป่านะครับ พวกเก้งพวกกวางต่างๆนะครับบริเวณตรงนั้น
ครับก็คือพวกเราพักอยู่ตรงนั้นนะพี่วัด
ครับผมพักอยู่ที่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวก็ค่อยตามไปดูภาพกันแล้วกัน
ครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเก็บภาพมาให้ดูอีกครั้งนะฮะเขา จำลองสถานที่แล้วก็เลี้ยงกวางนะฮะอยู่ตามเนินเขาครับครับธรรมชาติมากๆเลยครับ
เป็นจุดเช็คอินนะครับ เป็นจุดเช็คอินที่เกี่ยวของดอยหมอกดอกไม้นะครับ ทำเป็นรูปของต้นไม้นะครับ ต้นไม้เมืองเหนือนะครับ เป็นเขียนว่าดอยแม่สรองนะครับ ดูนะฮะ ปลูกเป็นพืชเลยครับ เขียนเป็นตัวหนังสือสวยงามครับ
ครับครับมองไปก็จะ รู้สึกว่ามันโล่งๆนะฮะ
จุดเช็คอินด้วยครับ เช็คอินที่ส่วนใหญ่มาก็ต้องมาถ่ายภาพที่นี่นะครับผม
ครับ เป็นจุดเช็คอินหลักเลยนะของดอยหมอกดอกไม้ตรงนี้ครับ
ครับ ใครมาที่โรงแรม ที่นี่ก็ดอกเหมยนี่ก็มาตรงเนี้ย
ไม่ใช่ดอกเหมยครับดอยหมอกดอกไม้ครับ
ดอยหมอกดอกไม้ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็มีสระว่ายน้ำสำหรับบริการลูกค้านะครับผมตรง บริเวณห้องพักทั้งหมดนะครับ ก็สวยงามครับสระว่ายน้ำนะครับ ยามค่ำคืนนะครับตอนนี้ครับมีความกวางดาวนะครับบริเวณตรงนั้นนะแต่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายใกล้ๆนะครับ
อ๋อ ครับครับสระน้ำเขาก็ทำดีนะกว้างขวางครับแต่ว่าหน้าหนาวคงไม่มีใครมาเล่นหรอกครับอากาศมันหนาว นะฮะสระน้ำก็โอเคเลยครับ
นะครับ
<laughs>
โอ้น้ำใสดีครับแต่ท่าทางน่าจะเย็นนะฮะ เป็นยามเช้าของครับช่วงเวลา ประมาณ9 โมงนะครับ เราอยู่ที่ ห้องอาหารดอยหมอกดอกไม้เป็นภัตตาคารของที่นี่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเวลาตอนนี้ประมาณ 21 องศานะครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นสวน ดอกไม้ของโรงแรมนะครับ ที่เราเข้ามารับประทานอาหารเช้านะครับ มีทั้งอาหารฝรั่งและอาหารจีนนะครับ ส่วนใหญ่หนักไปทางอาหารจีนเป็นหลักนะครับที่นี่ นี่เป็นของฝากนะครับ ก็พวกมีพวกใบชาพวกอาหารผลไม้เมืองเหนือนะครับ แล้วก็เป็นอาหารแปรรูปนะครับ ก็ ดอยหมอกดอกไม้คาเฟ่นะครับ
ครับพี่วัดซื้อ สินค้าฝากเพื่อนๆนะฮะซื้ออะไรไปบ้างครับ
ผมซื้อใบชาครับ ชาสีม่วง
อ๋อครับ เป็นชาที่ว่าเขาแห้งเรียบร้อยนะไปถึงก็ชงกินได้เลย
ครับผม ไปชงได้เลยครับผม
ครับตรงนี้ขึ้นชื่อนะฮะปลูกชาเยอะครับ ดอยแม่สลองนะฮะปลูกชาเยอะมากแล้วครับ แล้วก็พืชเมืองหนาวนะฮะ ครับถามสองสาวหน่อยครับ มีความประทับใจไหมครับกับรีสอร์ทที่ดอยหมอกดอกไม้ ดอยแม่สลองนะครับ
อ่ะ
ก็ประทับใจนะคะ เพราะว่าห้องพักเขาสบาย น้ำอุ่นอะไรก็อุ่น ไม่เหมือนกับที่เคยผ่านมาน้ำอุ่นก็ไม่อุ่นอันนี้อุ่นอาบน้ำได้ตามสบายเลย แล้วก็กว้าง เตียงก็นอนสบาย
ครับ
กว้างใหญ่
แล้วก็วิวก็ทิวทัศน์อะไรก็โอเค เพราะว่ามันมีกวางอยู่ข้างหลัง กวาง
ครับ
สระน้ำ
คุณสมใจครับเป็นยังไงบ้างครับประทับใจไหมครับ
ก็สวยดีรีสอร์ทนี่แต่เคยมาพักหลายครั้งแล้วแต่ก็เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็โอเคเนาะแล้วก็มันไม่ค่อยหนาวเยอะคือมันหนาวพอดีสำหรับพวก
กับ
21 องศา
เรา อืม
ครับ
ประมาณ 21 องศาก็
กับเปิดแอร์
คือเช้านี้9
อยู่สบาย
โมง 10 โมงนี้ประมาณ21 องศานะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ถ้าว่าไปเทียบกับ ภูชี้ฟ้านะฮะภูชี้ฟ้านี่ก็ประมาณ 4-5 องศา
หนาว
ตรงนี้ก็คืออากาศสบายๆผมว่านะ
มันเปิดแอร์
ด้านหลังเนี่ยก็มีคนไปถ่ายคลิปถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยครับ ครับเช้านี้มาถ่ายแล้วยังครับ
ถ่ายหมดแล้วค่ะ ถ่ายทั้งในห้องน้ำถ่ายทั้งข้างนอกด้วยค่ะ
<laughs>
ถ่ายหมดแล้วทุกที่
ครับ
บา
บาย
ย